กราบสวัสดีค่ะวันนี้ ก็ใจใหญ่เลยเอาทุนมา ห้าพัน บาทเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่นที่ bet สองร้อยบาทนะตอนนี้ทุนเข้ามา ห้าพัน บาทเพราะว่าเกมที่แล้วเราไปบวกมาเราได้หมื่นมาหมื่นกว่าๆนะก็ลองขึ้นมาเล่นที่ ห้าพัน บาทนะกับ bet สองร้อยนะคะก็อ้าวลืมแนะนำช่องก็ กับช่องเจเยินเหมือนเดิมนะคะกับเกมสล็อตภูติจิ๋วของค่าย pg นะคะสำหรับน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะคะตอนนี้ก็ช่องเจเยินนะคะก็มีกลุ่มพูดคุยกันนะบอกสูตรบอกอะไรนะก็ลองจิ้มไปดูที่ ล่างคอมเมนต์ได้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีลิงก์สำหรับที่แบบว่าคนที่มียังไม่มีปัญหาด้านการเงินขอคนที่มีไม่มีปัญหาด้านการเงินจริงๆนะคะก็ลองกดไปที่ลิงก์ด้านบนได้นะคะด้านบนคอมเมนต์ของกลุ่มพูดคุยนะอ่า ล่างคลิปก็ลองกดไปดูนะคะ อ่ะ ตอนนี้ลดมาเหลือ bet หนึ่งร้อย โอ้โหจากทุน ห้าพัน ตอนนี้เหลือ สามพันเจ็ดร้อย ก็ต้องลด bet กันไปนะคะ มันเหลือ bet หนึ่งร้อยบาท โหเข้ามาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเมื่อกี้ อุ๊ยโอ้โหสิบเข้ามาสองร้อยยี่สิบ วายเข้ามาตัวไหน วายเข้ามากับเบียร์ได้หกร้อย สวย เจเอ้าไม่ได้เหรอเมื่อกี้ แสดงว่าแถวที่สามไม่ได้แถวที่สาม เจไม่ตกมาเมื่อกี้ สิบกับ เคเข้ามาห้าสิบบาท เคเข้ามาอีกร้อยยี่โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เจ ได้ห้าบาทโอเค อ้าวตอนนี้ทุนลดแล้วเหลือ สองพัน ต้องทำอะไรสักอย่างแต่ทำอะไรไม่ได้เลย ก็ช่วงเวลาที่เล่นนะคะก็จะเป็นช่วงสองทุ่มเหมือนทุกๆวันทุกๆไอ้นี่นะ อาจจะนั่งบวกช่วงบ่ายสามสี่โมงเป็นบางครั้งบางคราวนะคะทุกคน วาย เข้ามาโอ้โหสามร้อย วาย กับเบียร์ตัวนี้ วาย มาไหนอีก วาย กับแม่เหล็กเข้ามาอีกหกร้อย เอ เข้ามาสองร้อยสี่สิบ กินเต็มรัวๆกินหน้ากระดานเพราะว่า scatter ไม่เข้า เจมาอีกสิบบาท โอ้โห เป็นการเล่นที่แบบเหงาหงอยหงอยแดกมากเลย แบบมันไม่ได้เข้า scatter ให้ลุ้นไง แต่ถามว่ามันได้ไหมได้ แต่มันกินทุนไปอ่ะ สองพันแล้วอ่ะ อือหือ สิบแถวที่สามก็ไม่หล่นนะเมื่อกี้ เจมาอีกสิบห้าบาท ขนมปังมาสามสิบ ก็สำหรับน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำนะ ก็คนที่มีปัญหาด้านการเงินนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ เดี๋ยวแบบ มันลำบากตัวเองอะ ถ้าเล่นมาแล้วแม่งมันไม่ได้อะ อ้าว ตอน อุ๊ย ตอนนี้ทุนเหลือ เมื่อกี้เข้าขึ้น เอ่อ ลดลงเหลือพันเก้า ตอนนี้ขึ้นมาสองพันแล้ว มีแวว มีแวว มีแววว่าจะหมดนะ ห้าพันนี้ อ้าว มาแล้ว มาแล้ว scatter มาให้ดูแล้ว โอ้โห ใจร้ายจังวะ ไม่ให้ ไม่ให้ลุ้นด้วย อ่ะ อยู่ยาวๆกันไป โอ้ ไอ้เหี้ยเบียร์เต็มกระดานได้มาหกร้อยบาท อยากปรับ bet อยู่นะ แต่แบบมันยังกินทุนอยู่อะยังไม่กล้าปรับ bet หนึ่งร้อยก็ถือว่าหนักอยู่นะ วายเข้ามาอีกสองร้อยสิบห้าบาท เอาแล้ว วายมากับตัวไหนอีก วายเข้ามาเจอีก อุ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า scatter เข้ามาพร้อมกันอีกสี่ตัว เข้า free spin สิบห้าครั้ง แจ๋ว เงียบเหงาเลย เจได้มาสิบบาทคูณสอง เกมพูดจิ๋วจะมีคูณเอ่อให้เรา ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเข้าเอ่อ ปั่นฟรีเนาะ เข้า free spin เนาะ มันก็จะมีคูณให้เรานะ ก็ลองสังเกตดู สำหรับคนที่ยังไม่เคย ลองเล่นหรือว่ายังไม่เคยดู ดูเพื่อปูแนวทางนะทุกคน ก็สำหรับในช่องเจ้เยินนะคะ ก็จะมีการบอกสูตรเดินเบ็ด ลงเบ็ด ขึ้นเบ็ด ก็สูตรที่แบบได้แล้วต้องหยุดเล่นนะ อย่าเล่นต่อนะหมดนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากให้เป็นแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ข้อคิด ให้เตือนสติอย่างนี้เหรอ เออ อ่ะ เพิ่มเบ็ดละสองร้อยนะ ไม่ไหวแล้ว อ้าว ถือเป็นเรื่องที่ดี เพิ่มเบ็ดมาได้เลย ได้กิน อ่า เข้ามาอีกหกร้อยยี่สิบ จะขึ้นมาทุน ห้าพัน คืนละ โอ้โห เจเข้ามาอีกสามสิบ คือไม่นอทุนสองร้อยนี่ อ้าว คืออยู่ คืออยู่ อาศัยกินหน้ากระดานนะ scatter แม่งเข้ายากชิบหายเลย เจมาอีกสามสิบ เจมาสามแถวเมื่อกี้ อ่ะ เข้ามา เข้ามารัวๆได้ไหม อ่ะ scatter โอ้โห เมื่อกี้เสียดาย โอ้โห เป็นเกมที่ชวนง่วงมาก ก็รู้สึกว่ามันไม่น่าตื่นเต้นแล้วนะพูดจิ๋ว มันไม่โบ๊ะบะแล้วอ่ะ เค โอ้โห เคแถวที่สามก็ไม่มา เจ แต่เจมา เข้ามา เจกับขนมปังเข้ามาสองร้อย คิวเข้ามาอีกสี่สิบ วายมากับแม่เหล็กแน่นอนเลย แม่เหล็กไม่เอาไม่ได้ ขนมเข้ามาอีกร้อยยี่สิบ วายมา โอ้ยวายมาไหน วายเข้ามาอีกกับเมื่อกี้ตัวอะไรกับเจไหม หนึ่งพันเมื่อกี้ อ่ะ scatter มาอีกแล้ว สามตัว รอดูช่องที่ว่าง อ้าว เรียบร้อย สเก็ตเข้ามาเข้า scatter อีกแล้วนะ เข้า free spin อีกสิบห้าครั้งนะ เฮ้ย มีหวังว่า มีหวังได้เยอะว่ะ เพราะว่าตอนนี้มันขึ้น bet มาสองร้อยไง คูณมา เออ อย่างนี้แหละสนุก คูณมาอีก เอ อุ้ย ร้อยยี่สิบคูณห้ามาหกร้อย อ่ะ ตัวคูณเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆกับ bet สองร้อยบาทนะ เอาแล้วหมวกเขียวเข้ามาพันแปด สี่ร้อยคูณเจ็ด สองพันแปด เข้ามาอีกดิ สี่สิบคูณแปด สามร้อยยี่สิบ อะไรตกมาอีกไหม big win รอบแรกได้สี่พันเก้า โอ้โห เกือบห้าพัน เหลือปั่นฟรีอีกสิบครั้งนะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยคูณเก้า เก้าร้อย ตอนนี้ขึ้นมาเก้าพันแล้ว หนึ่งร้อยคูณสิบอีกหนึ่งพัน ขึ้นมาหมื่นแล้ว เหลือปั่นฟรีเก้าครั้ง โอ้ย นึกว่าไว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเจเยิน สองร้อยคูณสิบเอ็ด สองพันสอง ในช่องเจเยินด้วยนะคะ สองร้อยคูณอีกสิบสอง สองพันสี่ เอามาดิ แปดสิบคูณสิบสาม หนึ่งพัน เอ้ย ขึ้นมาหมื่นห้าแล้วตอนนี้ big win รอบสองเข้ามา ห้าพันหกร้อยสี่สิบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเจเยินเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ ช่องเจ้เยินก็จะมีกลุ่มพูดคุยกัน แล้วก็มีลิงก์สำหรับคนที่แบบไม่มีปัญหาด้านการเงินนะคะ อยากจะลองเข้าไปกดดูก็ลองเข้าไปกดได้ที่ล่าอ่าคอมเมนต์ล่างคลิปนะคะ ก็จะเดี๋ยวจะส่งเอ่อจะยังไงอะจะวางลิงก์ไว้ให้นะ ก็ลองกดไปดูนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้ยอดเข้ามาหนึ่งเอ้ยสองหมื่นหนึ่งพันนะ อ่า ได้ทั้งหมดมา หมื่นเก้าพัน นะคะ ก็สำหรับทุน ห้าพัน บาทของเจ้เยินนะคะ ก็อาจจะมีช่วงที่แบบมันเงียบๆง่วงๆหน่อยนะ แต่แบบข้างหลังนี้แม่งมันจริงนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็เอ่อจะมีสูตรมาบอกทุกคนเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ยังแบบว่าเห็นทุกคนบ่นว่าภูตจิ๋วมันไม่ค่อยแตกนะ ก็ลองเปลี่ยนเวลาเล่นดูนะคะ ก็อาจจะดีขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ